ฟังซัลบาว่าอย่างไรหลังทีมชุด 19 ปีแพ้ vietnam ชวดชิงบอลทันเนียนครับ ครับก่อนจะไปฟังรายละเอียดครับผมรบกวนทุกท่านกดปุ่มติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ การแข่งขันฟุตบอลรายการพิเศษครับทันเนียนคัพ 2022 เกมนัดที่3นะครับแข่งแบบพบกันหมดนะครับเพื่อหาทีมเข้าสู่รอบชิงนะครับ ทีมชาติไทยชุด 19 ปีครับลงสนามพบกับทีมชาติ vietnam นะครับ ก็ก่อนหน้านี้ครับไทยเสมอกับมาเลมา 0-0 นะครับแล้วก็ชนะเมียนมามา 1-0 ส่วน vietnam ชนะรวด 2 นัดนะครับมี 6 แต้มเต็ม เกมนี้ซาบาดอร์ ไบโลกาเซียครับเปลี่ยนผู้เล่นหลายตำแหน่งนะครับแต่ยังมีตัวหลักอย่างคัคณะคำยกภูวเนตรทองคุยและก็ธนวัฒน์ทรายเพชรเป็นแกนหลักนะครับแต่ว่าเริ่มเกมมาแค่ 14 นาที vietnam ได้ประตูออกนำไทยไปก่อนครับจากการยิงของเหงียนดินบักนะครับที่ชาร์จจ่อเข้าไป เป็นประตูเดียวในครึ่งแรกนะครับหลังจากนั้นไทยก็พยายามจะ สร้างเกมขึ้นมาครับแต่ว่าไม่สามารถตีเสมอ vietnam ได้นะครับทำให้จบเกม ไทยครับแพ้ vietnam 0-1 ครับทำให้ ไม่ได้เข้าชิงรายการนี้ครับ ทีมชาติไทยจะไปชิงอันดับ3นะครับในฟุตบอลทันเนียนคัพพบกับเมียนมานะครับที่สนามบินเดืองในวันที่ 11 สิงหาคมเวลา 15:30 น.ส่วน vietnam จะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับไปพบกับ มาเลเซียต่อไปนะครับ นับเป็นความผิดหวังรายการที่ 2 ติดต่อกันครับในรอบ 2 เดือนนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ในรายการชุด 19 ปีชิงแชมป์อาเซียนครับไทยแพ้ลาวมาแล้วครับ 0-2 ในการแข่งขันรอบรองชนะเลิศครับ แล้วก็ไปแพ้ vietnam อีกนะครับในรอบชิงอันดับที่ 3 ได้อันดับ 4 เท่านั้นนะครับในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีนะครับตอนนั้นแพ้ในการดวลจุดโทษครับแล้วก็ในรายการนี้ก็มาแพ้ vietnam อีกนะครับเป็นรายการอุ่นเครื่องที่ประเทศ vietnam นะครับที่บินเดืองนะครับ ก็ผมมีบทสัมภาษณ์นะครับของซาบาดอร์ บาเรโรกาเซียครับหลังจบเกมที่ทีมชาติไทยแพ้ vietnam นะครับ อีกครั้งหนึ่ง หลังจากจบการแข่งขันที่ทันเนียนคัพนะครับทำให้ไทยต้องไปชิงอันดับที่ 3 ครับ
นะครับก็ตอนนี้ ทีมนะครับในพวกเราทุกคนในทีม ก็เผชิญสถานการณ์ที่ค่อนข้างที่จะยากลำบากนะครับ แล้วก็ ในเรื่องของคำวิจารณ์ต่างๆ ก็ได้รับนะครับ แล้วก็ยอมรับในเรื่องของคำวิจารณ์ทุกอย่างนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกมวันนี้นะครับ เราไม่สามารถเริ่มต้นเกมได้ดีมากนักนะครับฉะนั้นคำวิจารณ์หรือกระแส คอมเมนต์ อะไรต่างๆก็ได้รับแล้วก็ยอมรับนะครับ แล้วก็นะครับในส่วนต่อไปนะครับก็ ทางทีมงานแล้วก็ทางทีมทุกคนนะครับ ก็จะต้อง ฝ่าฟันช่วงสถานการณ์ที่ยากลำบากนี้ไปให้ได้ด้วยกันนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับณตอนนี้ทุกคนในไม่ว่าจะเป็นทีมงานหรือว่า ผู้เล่นทุกคนนะครับจะต้องทำหน้าที่นะครับ แสดงความมุ่งมั่นหรือทำงานให้หนักเกินกว่า 100% ของทุกคนนะครับ เพื่อที่จะได้ก้าวข้ามปัญหา อุปสรรคที่ขณะนี้ที่ทีมกำลังเผชิญอยู่ก้าวข้ามไปด้วยกันนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากที่ เวลาทีมนะครับ ได้เผชิญความยากลำบากแล้วนะครับ ต้อง ร่วมกันนะครับเอาชนะอุปสรรคไปให้ได้ร่วมกันทั้งทีมนะครับ ซึ่งนะครับต่อไปในเราเหลือเวลาอีกประมาณ 1 เดือนนะครับ ในเป้าหมายของเราที่จะต้อง พาทีมคัดเลือกไปเล่นชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่โอมานนะครับ ก็จะต้องทำงานหนักให้มากขึ้น มากเกินกว่า 100% อย่างที่เซาบ้า แล้วก็ทีมงานทุกคน จะให้สัญญาไว้นะครับที่ จะต้อง บรรลุเป้าหมายให้ได้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็ สามารถให้สัญญาได้เลยในเรื่องของความมุ่งมั่น หรือว่าการทำงานหนักอะไรต่างๆนะครับ จะต้องทำให้เกินกว่า 100% ในศักยภาพของทุกคนครับผม
In the next month and go together.
ครับผมก็นอกเหนือจากเรื่องฟุตบอลนะครับ ก็อยากจะบอกว่าอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนะครับ ในการที่จะ ก้าวข้ามอุปสรรค ต่างๆ โดยเฉพาะในการที่เราจะมา เผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากครับแล้วเดี๋ยวซาบ้าจะไป พูดคุยกับทีมงานนะครับ ให้ ก้าวข้ามมันไปด้วยกันนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนะครับ มันไม่ใช่เรื่องฟุตบอลแต่เป็นเรื่องของ character ในการที่จะ เผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากและกลับมาให้ได้แข็งแกร่งขึ้นนะครับ ในการที่จะเป็นบุคคลที่ดีขึ้นด้วยนะครับ
สำหรับทีมชาติไทยชุดนี้นะครับมีภารกิจสำคัญนะครับในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นไม่เกิน 20 ปีรอบคัดเลือกนะครับ ที่จะต้องอยู่สายเดียวกับโอมานเจ้าภาพนะครับฟิลิปปินส์แล้วก็อัฟกานิสถานในกลุ่ม G นะครับเริ่มแข่งแมตช์แรกนะครับวันที่ 14 กันยายนไทยพบกับอัฟกานิสถานนะครับนัดที่ 2 ไทยพบกับฟิลิปปินส์ 16 กันยายนแล้วก็ 18 กันยายนครับพบกับโอมานเจ้าภาพนะครับก็รายการนี้จะคัดทีมเข้าสู่รอบสุดท้ายในศึกชิงแชมป์เอเชียรุ่นไม่เกิน 20 ปีต่อไปครับซึ่งเป็นรายการสำคัญนะครับที่วัดระดับว่าหลังจากลงแข่งในหลายรายการที่ผ่านมาครับทีมชาติไทยชุด 19 ปีชุดนี้อยู่ในระดับไหนของการแข่งขันระดับเอเชียครับ สำหรับท่านที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไปและหากท่านมีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถทิ้งไว้ได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ